ช่อพลังรักจากทีม support ปายปายโอริโอนะคะจำนวน 273,550 บาทนะคะ สุดยอดพลังรักมีสร้อยทองมอบให้ปายด้วย ต้อนรับปีมังกรทอง ปายบอกทองตัวก็ยังใส่ไม่หมดเลย มันอยู่โรงจำนำ เจ้าปายแซวพี่ๆนะคะ สุดยอดนะคะ รางวัลสำหรับคนเก่งนะคะ พลังรักจากพี่ๆ FC คือสุดยอดมากนะคะ จะเป็นลมใต้ปีกนะคะ เพื่อที่จะผลักดันให้น้องปายปายโอริโอนะคะ ไปตามหาฝันไปให้สุดฝันนะคะทำให้สุดเต็มกำลังความสามารถที่อยากทำนะคะ อยากทำอะไรก็ทำนะ ทีม support ปายปายโอริโอนะ จะเป็นลมใต้ปีกเพื่อผลักดันน้องให้ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านหรือให้บินสูงๆขึ้นไปนะคะสุดยอดมากๆนะคะ สวยงามนะคะ ต้อนรับปีมังกรทองนะคะ ให้น้องปายเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยนะคะ ทุกคนแบบขนลุกมากๆเลยนะ เห็นพลังรักแล้วเมื่อคืนคือคนเยอะมากนะคะ ฝากพี่ๆ FC นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดติดตามให้แม่เพชรด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ